ลมหายใจแผ่วเบา หรือว่าไม่ใช่ เสียงแผ่วคล้ายคล้ายประตูห้องพักเก่าๆแง้มออก ทั้งที่เมื่อครู่ยังปิดสนิท ผมจำได้ ผมล็อกกลอนเองกับมือ ผมเดินวนรอบห้อง มองลอดช่องประตู ไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดที่กลืนกินทุกสิ่ง คืนนั้นผมมาถึงหนองบัวลำภูเกือบเที่ยงคืน แสงจากเสาไฟส่องเป็นระยะ มันสาดลงบนผืนน้ำในเขื่อนภูเก้าภูพานคำ เหมือนมีใครเอามีดมากรีดเป็นทางยาว แสงจันทร์สลัวหลัวแขวนอยู่บนฟ้า ราวกับจะขาดร่วงลงมาได้ทุกเมื่อ อากาศเย็นเยือกจนขนลุก ผมพยายามบอกตัวเองว่าคิดมากไปเอง แต่แล้ว แสงจางๆ วูบไหวบนผืนน้ำ เงียบ สงัด ก่อนที่แสงนั้นจะเคลื่อนที่ช้าๆ ราวกับมีใครกำลังพายเรือ ผมหยุดมอง นิ่ง แล้วเห็น ใครบางคนโบกมือ ผมยกมือขึ้น โบกตอบ แต่พอนึกขึ้นได้ ผมนั่งอยู่คนเดียวในห้องพัก แล้วใครโบกมือตอบผมมาจากไกล เสียงกระซิบแผ่วเบาดังข้างหู กลับมาหาเราสิ ผมหันไปมอง ไม่มีใคร นอกจากเงาตะคุ่มคุ่มบนผนัง ที่สูงขึ้นเรื่อยๆ